เกษตรตกต่ำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยเฉพาะการอนุมัติสินเชื่อรับซื้อข้าวและก็ยางพารา เพื่อแก้ปัญหาถูกพ่อค้าคนกลางกดราคา ติดตามได้จากรายงานครับ
ราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ยังคงตกต่ำส่งผลกระทบต่อเกษตรกรทั่วประเทศ ถือเป็นโจทย์สำคัญของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการอนุมัติหลากหลายโครงการ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และที่เห็นผลเป็นรูปธรรม คือมาตรการจ่ายเงินชดเชยผู้มีรายได้น้อย ให้กับชาวนาและชาวสวนยาง ไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 15 ไร่ซึ่งมีการทยอยจ่ายไปแล้วทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและยางพาราวงเงินงบประมาณกว่า 20,000 ล้านบาท ล่าสุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จังหวัดบุรีรัมย์ได้อนุมัติสินเชื่อให้กับสหกรณ์การเกษตร 21 แห่งที่เข้าร่วมโครงการวงเงิน 543 ล้านบาท เพื่อให้สหกรณ์นำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการรับซื้อข้าวเปลือกและยางพาราเพื่อเก็บไว้จำหน่ายและแปรรูปในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อป้องกันปัญหาราคาตกต่ำและถูกนายทุนเอารัดเอาเปรียบ
โครงการนี้โดย หลักการของโครงการก็มีความคาดหวังที่จะให้ เม็ดเงินที่เราปล่อยสินเชื่อลงไปไปทำหน้าที่ในการที่จะไปดูดซับ supply หรือปริมาณข้าวที่กำลังทะลักออกสู่ตลาดให้มีการเก็บกักไว้เพื่อรอราคานะครับในส่วนของข้าวก็ยางพาราก็เช่นเดียวกัน นะครับก็คาดหวังที่จะให้ เม็ดเงินผ่านกลไกสหกรณ์เนี่ยไปทำหน้าที่ในการรวบรวมยางพาราเพื่อเก็บกักยางพาราไว้จำนวนหนึ่งเพื่อให้เกิดปริมาณยางพาราที่จะไหลออกสู่ตลาดเนี่ยให้ทยอยออกไปไม่ไหลออกไปทะลักในเวลาเดียวกันซึ่งจะทำให้ราคา สินค้าเกษตรเหล่านี้ตกต่ำครับ
สำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและยางพาราดังกล่าว ธกส.จะคิดอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 4 บาทต่อปี โดยที่รัฐบาลจะช่วยสนับสนุนจ่ายดอกเบี้ยให้ร้อยละ 3 บาท ส่วนสหกรณ์การเกษตรที่เข้าร่วมโครงการจะจ่ายดอกเบี้ยเพียงร้อยละ 1 บาทเท่านั้น ซึ่งขณะนี้สหกรณ์การเกษตรที่เข้าร่วมโครงการทุกแห่งในจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ระหว่างการรับซื้อรวบรวมข้าวและยางพาราจากสมาชิกเพื่อชะลอผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด ซึ่งจะช่วยพยุงราคาให้สูงขึ้น ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว NBT